วันนี้เราจะมาต้มรังผึ้งกันนะ ต้มรังผึ้งซดน้ำ อันดับแรกเราก็เอา รังผึ้งใส่จานแล้วเราก็โรยน้ำปลาก่อนที่เราจะไปย่างนะ จะได้รสเค็มเค็มเค็ม เดี๋ยวเราจะไปย่างกัน เราเอารังผึ้งที่เราโรยน้ำปลาเมื่อกี้นี้นะ เราก็มาย่างไฟ เราใส่น้ำปลาที่ติดถ้วยเนี่ยลงไปเนี่ย รังผึ้งมันจะร้อนหน่อยนะ แล้วเราก็พลิก ไฟมันแรงไปหน่อยนึง แล้วเราก็มาใส่จาน ที่เราย่างเมื่อกี้เนี่ย แล้วเราก็มาใส่จาน ตั้งน้ำไม่เดือด แล้วเราก็มาทุบกระเทียมกัน ไม่ต้องแหลกมากนะ เอาแค่พอบุบุ คนไหนชอบพริกสดก็ใส่พริกสดได้นะ ใส่หอมกระเทียม ทุบบุบุมาแล้วเราก็มาแกะเปลือกออก มา ทุบหอมบุบุ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้าคนไหนชอบก็ บุบุมาลงไป เอากลิ่นหอมมัน กับพริกสัก 2-3 เม็ด คล้ายๆทำแบบคล้ายๆต้มยำแหละแต่นี้มัน เครื่องสด ไม่ได้ใส่ข่าตะไคร้ ใส่แค่หอมกับกระเทียม พริก เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกัน น้ำติดแล้วเราก็มาใส่ผงปรุงรสนะ ผงนัวหน่อยนึง แล้วเราก็ใส่กระเทียมหอมลงไปนะ ที่เราบุบุไว้เนี่ย แล้วเราก็มาชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรก่อน เสร็จแล้วเราก็เอามารังผึ้งใส่กันนะ ที่เราย่างตะกี้เนี่ย ไม่ต้องไปปรุงอะไรมันมากเลยรังผึ้งเริ่มแตกแล้วเนี่ย ขนาดนี้ก็เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยได้เลย ตักรังผึ้ง สดน้ำร้อนๆนะ อย่าให้มันเย็น เดี๋ยวมันจะเป็นไข เวลาเราจะกินเราก็อุ่นใหม่ได้เลย เสร็จแล้วจ้า ต้มรังผึ้ง เรามาลองชิมกันเลยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ